J Regent Home Car ครับ วันนี้ผมนะฮะมีรถมานำเสนอ หนึ่ง คันนะครับ mg นะฮะเป็นตัว VS หนึ่งจุดห้า ดี นะครับ ตัวรองท็อปเนาะ Intercooler นะครับ จะเป็นดีไซน์เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่าข้าวหลามตัดนะครับ ที่เก็บสัมภาระต่างๆผู้ชมครับ จุใจนะครับถาดรองตรงรุ่นนะฮะชึ่งเดียวติดนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติทุกอย่างหน้าจอสวยนะครับ สามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ผมมองว่า interior ของเขามันหรูหราจริงๆนะครับนะสำหรับตัว mg vs คันนี้เนาะ J Regent Home Car ครับ วันนี้ผมนะฮะมีรถมานำเสนอ หนึ่ง คันนะครับ เป็นรถแนว eHEV เนาะ Hybrid นั่นเองนะครับนั่นคือ mg นะฮะเป็นตัว VS หนึ่งจุดห้า ดี นะครับ ตัวรองท็อปเนาะโมเดลที่ได้ผู้ชมครับ เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสอง นะ ก่อนดูคลิปเต็มผู้ชมครับ รบกวนนิดนึงนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไปด้วย เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับอ่ะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับเจ้า mg คันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่านะฮะเทคโนโลยีจัดหนักจัดเต็มมากกับตัว mg คันนี้เนาะเดี๋ยวเรานะครับจะพาวนดูรอบคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันว่ามีออปชันอะไรบ้างนะซึ่งบอกเลยว่าภายในคันนี้นะฮารุฮารามานะครับดูคลิปนี้ให้จบคุณผู้ชมครับมีโปรโมชั่นให้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มที่บริเวณด้านหน้าของตัวรถกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมเห็นไหมดีไซน์ของเขาเนี่ยครับจะได้ความเป็นสี two-tone นะครับจะเป็นสีขาวตัดกับ trim สีดำเนาะนะครับซึ่งนี่คุณผู้ชมครับดูเลนตรงอินเตอร์คูลเลอร์นะครับจะเป็นดีไซน์เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนข้าวหลามตัดนะครับหรือไม่ก็คล้ายๆกับพวกจักสานเนาะที่เป็นปลาสานเนี่ยนะครับดีไซน์ในความสวยงามนะเป็นรูระบายอากาศใช้งานได้ได้จริงนะครับ ระบบไฟต่างๆคุณผู้ชมครับจัดเต็มมากนะครับมีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะครับระบบไฟเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเรียบร้อยนะฮะดีไซน์สวยงามมากด้านหน้านะครับออปชันถือว่าจะหนักจะเต็มมากนะฮะโลโก้ mg ต่างๆสวยงามคุณผู้ชมนะฮะเงาๆเลยนะครับสีเป็นสีขาวนะครับเดิมโรงงานสีขาวสวยๆนะครับผมนะอ่ะไล่ไปทางด้านข้างคุณผู้ชมนะครับแม็กที่เขามีมาให้นะครับเป็นแม็กตรงรุ่นของทาง mg นะครับเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคุณผู้ชมนะฮะเป็นสี two-tone นะครับสีดำปัดหน้าเงา ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมครับเขามีการดีไซน์โดยเฉพาะของเขานะซึ่งสามารถถอดออกได้นะครับแต่นะฮะถ้าจะถอดออกเนี่ยอาจต้องใช้อุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับมันจะออกถอดออกบริเวณที่เป็นชิ้นพลาสติกตัวนี้คุณผู้ชมสามารถถอดออกได้นะเพื่อแต่ถ้าเกิดมีอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับมันเป็นช่วยในเรื่องของการ aero aerodynamic เวลาเราเดินทางไกลนะนะครับลมจะไม่เข้าบริเวณทางช่วงล่างเยอะนะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับที่ทาง mg คิดค้นมาเนาะนะครับช่วงล่างคุณผู้ชมครับดูนิดหนึ่งนะฮะช่วงล่างเดิมโช้คไม่มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับซุ้มล้อตรงรุ่นมีให้นะฮะสวยๆเลยนะครับกระจกด้านข้างนะครับเป็นในส่วนของพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้มุมกระจกเนาะนะครับแล้วคันนี้เป็นตัวเป็นตัว D นะครับยังไม่ได้ trim ตัว X นะฮะด้านด้านบนเนี่ยครับยังไม่มีสลูปนะแต่จะได้มาเป็นราว rack หลังคานะครับกรณีเราติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มเติมนะครับสามารถนะฮะรัดกับตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปรัดกับตัว body ของตัวรถเนาะจะทำให้เสียตัวรถได้นะครับมือเปิดนะฮะเป็น smart keyless แล้วทั้งสองฝั่งนะครับสีที่ได้มาเป็นสีโครเมียม นะฮะพร้อมปุ่ม Smart Entry นะครับสีเคาะหน่อย คุณผู้ชมครับ สีบางเดิมนะฮะสวยๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้ยังไม่มียังไม่มีส่วนของนะครับกันศาสตร์ตรงรุ่นมาให้นะครับอยากได้เพิ่มเติมบอกผมหรือผมดูแลให้นะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะอ่ามาดูทางด้านหลังกันคุณผู้ชมสวยๆเลยนะครับล้อแม็กไม่มีการเบียดฟุตบาทช่วงล่างแท้เดิมโรงงาน บางๆเลยนะครับอ่าดูโครงสร้างรถหน่อยสิโครงสร้างเป็นประมาณไหนคุณผู้ชมนะครับเปิดมานะครับผมนะ ภายในกลิ่นใหม่มากคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะผมแอบกระซิบบอกตรงนี้เลยนะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะ เนี่ยอ่ะกระดูกงูต่างๆคุณผู้ชมนะฮะ เรียงตัวชิดกันสวยๆนะครับคันนี้คือสภาพคือพร้อมใช้งานมากนะครับเราเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับนะส่วนถัดไปนะครับผมซอกในซอกในเดิมนะคุณผู้ชมน็อตไม่มีขยับนะครับแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะบริเวณเสาบีดูกันพร้อมกันคุณผู้ชมเสาบีสวยนะครับ เสาบีสวยนะฮะน็อตอยู่ครบทุกตัวนะครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหารถแนวไฮบริดเนาะแบรนด์ เอ็ม จี นะครับซึ่งนะผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่า เอ็ม จี ตอนนี้นะปัญหาจุกจิกยิบย่อยไม่มีแล้วมีอู่เฉพาะทางแล้วด้วยนะครับแล้วคันนี้รถได้รถปีใหม่นะฮะประกันต่างๆนี้ครบครบคันแน่นอนนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันคุณผู้ชมนะฮะด้านท้ายสวยมากนะครับมีกล้องส่องถอยมาให้พร้อมกับ park sensor นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับโลโก้ วี เอส นะฮะ อี เอช อี วี iSmart นะครับโลโก้ เอ็ม จี ที่เป็นทั้งตัวเปิดฝาท้ายด้วยนะครับแล้วก็โลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ครบๆเลยนะครับระบบไฟเป็น แอล อี ดี แล้วนะฮะวิธีการเปิดฝาท้ายผู้ชมครับสอดมือเข้าไปตรงนี้นะกดเข้าไป นะครับแล้วก็งัดขึ้น เบาๆแค่นี้เลยผู้ชมครับทำได้ไม่ยากนะฮะเปิดเข้ามาผู้ชม ที่เก็บสัมภาระต่างๆผู้ชมครับจุใจนะครับถาดรองตรงรุ่นนะฮะสำหรับตัว เอ็ม จี ตัวนี้นะครับทางด้านขวามือของผมนะครับจะมีส่วนของไฟมาให้ นะครับไฟส่อง ต่างๆเนาะเปิดดูด้านล่างหน่อยสีด้านล่างเป็นยังไงคุณผู้ชมนะฮะอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบคุณผู้ชม แต่ต้องบอกกับ เอ็ม จี เนี่ยด้านล่างของเขาได้เป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะต้องแจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับแบตเตอรี่เขาอยู่ทางด้านหลังนะแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับอ่ะมาดูนะครับผมโครงสร้างน็อตต่างๆนะครับไม่มีการแกะขยับถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นสวยๆพร้อมใช้งานนะครับอึ๊บอ่ะส่วนถัดไปคุณผู้ชมฝาท้ายนะครับรูปมานะครับนุ่มนะครับจิกมามีรอยเล็บฝาท้ายเดิมสวยมากนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังตามหานะฮะในส่วนของรถนะครับผมที่เป็นทรง crossover hybrid ที่ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฝาก เอ็ม จี นี้พิจารณาด้วยนะครับออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับผมนะอ่ามาดูด้านข้างของตัวรถกันคุณผู้ชมนะครับฝั่งขวามือนะฮะ มาเริ่มที่ล้อนะครับผมนะล้อนี่ไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทเลยคุณผู้ชม สวยๆพร้อมใช้งานนะครับช่วงล่าง แท้เดิม มีการตัดแต่งตัวถัง นะฮะเปิดดูหน่อยซิโครงสร้างเป็นประมาณไหนคุณผู้ชมแถวสองนะครับ สุ่มตรวจนะเนี่ยอันนี้นะฮะ อ่ะดึงมาคุณผู้ชมครับ เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบคันนะฮะสำหรับใครที่แบบว่ามีความกังวลนะว่ารถของเรามีการโดนอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะครับเรามีในส่วนของใบ certificate ให้นะครับจากบริษัทชั้นนำ ว่ารถทุกคันของเราเนี่ยครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อหรือว่ากรอไมล์นะครับหากตรวจพบเจอคุณผู้ชมครับเรายินดีรับซื้อคืนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะมาดูโครงสร้างฝั่งคนขับกันนะครับ นะฮะสวยๆคุณผู้ชม marking ต่างๆคมเดิมนะครับแล้วก็ scuff plate ต่างๆคุณผู้ชม ยังคงมีอยู่นะ scuff plate นะครับนี่ข้างๆคนขับนะ scuff plate ตรงรุ่นต่างๆนะครับผมไม่มีการทำสีนะพอถ้าเกิดผ่านการทำสีหรือปิ้งกระดองมานะครับแน่นอนตรงนี้นะต้องมีละอองสะเก็ดสีติดแน่นอนแต่อันนี้ไม่มี สวยๆคุณผู้ชมนะครับด้านในนะครับบริเวณแป้นเบรกแม่คันเร่งนะครับไม่มีคราบสนิมไม่เคยโดนน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับน็อตต่างๆเดิมนะฮะ สวยๆพร้อมใช้งานนะครับผมนะสำหรับตัว เอ็ม จี คันนี้นะผมว่าสวยงามมากนะปุ่มเปิ่มต่างๆสวยงามมากแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปดู ภายใต้ฝากระโปรงกันดีกว่านะครับว่าโครงสร้างต่างๆเป็นประมาณไหนคุณผู้ชมกับตัว เอ็ม จี คันนี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับมาดูภายใต้ฝากระโปรงกันนะครับผมต้องบอกเลยว่าแห้งๆกริบๆนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ขับเคลื่อนกับร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งทำให้อัตราตอบสนองต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันคุณผู้ชมทำได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม โลต่อหนึ่งลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดมากนะนะครับผมกับรถณปี สองพันยี่สิบสามคุณผู้ชมครับใช้งานได้ยาวๆนะครับแบตเตอรี่ต่างๆแท้เดิม นะครับผมสวยๆนะห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มย้อยคุณผู้ชมแห้งๆเลยนะครับนะใสๆกิ๊งๆพร้อมใช้งานนะครับฝากระโปรงนะครับไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนซอกต่างๆเดิมเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบบริเวณคานหน้าผู้ชมดูนะครับสวยๆใสๆเลยนะครับสังเกตได้เลยนะ ผมกล้าให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเพราะว่าของเราสวยจริงๆนะนะครับแล้วก็เช่นเคยครับเราไม่ได้รับประกันปากเปล่านะเรามีใบ cer ให้ทุกคันนะครับนะอ่ะคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นคุณผู้ชมครับสังเกตบริเวณฉนวนกับความร้อนนะครับ ต้องประมาณนี้นะฮะต้องไม่ใหม่จนเกินไปแล้วก็ไม่เก่าจนเกินไปนะให้มาสัมพันธ์กับเลขไมล์นะครับอันนี้ก็สัมพันธ์กันนะฮะ สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับเนาะซีลฝากระโปรงหน้าจิกมามีรอยเล็บนะครับสวยๆเลยพร้อมใช้งานนะครับสำหรับตัว mg vs คันนี้นะครับใครที่กำลังตามหาอยู่นะผมมีมาเสิร์ฟแล้วหนึ่งคันนะครับไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆใน เอ็ม จี นะครับรีบจับรีบจองกันก่อนได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรานะครับไปดูภายในห้องโดยสารกันครับว่าออปชันที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะต้องบอกว่าคันนี้นะเทคโนโลยีนะครับผมจัดเต็มแน่นอนไปรับชมกันครับอ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามานั่งในตัว เอ็ม จี กันแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าออปชันนะฮะที่เขามีมาให้มีอะไรมาให้บ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับกุญแจของเขาคุณผู้ชมครับเป็นแบบ smart keyless แบบนี้แล้วนะเป็นกุญแจรีโมทสวยๆแบบนี้นะครับนะอ่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์กันคุณผู้ชมครับเหยียบเบรกนะฮะกดปุ่ม push start คุณผู้ชมนะฮะอยู่ตรงนี้นะปุ่ม push start นะครับ เรียบร้อยผู้ชมครับติดแล้วนะนะฮะชึ่งเดียวติดนะครับระบบไฟใช้งานได้ปกติทุกอย่างหน้าจอสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาแอร์ก่อนนะระบบแอร์ผู้ชมครับอยู่ตรงหน้าจอตรงกลางเลยนะนะครับกดตั้ง เพิ่มลดต่างๆได้ผ่านตรงหน้าจอทัชสกรีนตรงนี้เลยนะครับ นะฮะนวัตกรรมจริงๆคุณผู้ชมนะฮะหรูหรามากนะฮะซึ่งขนาดหน้าจอคุณผู้ชมนะครับเขาจะเป็นม่านยาวติดต่อกันเลยนะครับตั้งแต่ตรงหน้าปัดเรือนไมล์ ที เอฟ ที ตรงนี้นะครับลากยาวตรง Entertainment นะครับเป็นขนาดอย่างละอย่างละครึ่งๆนะครับอย่างจอตรง ตรงหน้าท่านผู้ชมนะครับตอแสดงผลเนี่ยขนาดที่ สิบสอง นะครับจุดสองนิ้วนะครับส่วนบริเวณตรง Entertainment นะครับ สิบสองจุดสอง นิ้วเช่นเดียวกันรวมกันนะครับจะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ นะครับจุดสี่นิ้วนะครับขนาดใหญ่โตโมโหลานมากคุณผู้ชมนะครับและคันนี้เลขไมล์คุณผู้ชมครับโฟกัสเลยเลขไมล์นะฮะ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลคุณผู้ชม กับรถยนต์นะครับไฮบริดอ่าผมมองว่าวิ่งน้อยมากนะครับระบบต่างๆเนี่ยออปชั่นจัดเต็มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแสดงให้ดูเลยนะครับบริเวณพวงมาลัยคุณผู้ชมครับ นะฮะวัสดุของเขานะครับจะเป็นหนังยูรีเทนนะครับเป็นหนังยูรีเทนดีไซน์เป็นดีไซน์สามก้านแบบนี้นะครับดีไซน์สามก้านเนี่ยผมขออนุญาตตัดแสงแป๊บนึงนะครับดีไซน์สามก้านเนาะโลโก้ เอ็ม จี ต่างๆอยู่ครบนะครับ test แตรทีหนึ่ง แตรดังปกตินะครับเสียงแตรรถยุโรปนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือผู้ชมครับไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะฮะจะเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะครับ จะปรับทางด้านปัดทางด้านขวามือนะครับนี่ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับทางด้าน ทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นการเปิดปิดไฟเลี้ยวต่างๆไฟนงไฟหน้านะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับรวมไปถึงนะฮะใช้ระบบของ Cruise Control ทำได้ทางด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่ผมชอบผู้ชมครับเขามีระบบสั่งการด้วยเสียงที่ฉลาดมากๆผู้ชมเดี๋ยวสังเกตที่มือขวาของผมนะผมจะสั่งเปิดกระจกทางด้านขวามือนะครับ
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
เปิดกระจกฝั่งคนขับคุณผู้ชมดู
โอเค หน้าต่างคนขับเปิด
เป็นไงผู้ชมครับนวัตกรรมไหมนะฮะ
ฉันอยู่นี่
ปิดกระจกฝั่งคนขับ
กำลังปิดหน้าต่างคนขับ
มือผมอยู่นี่นะคุณผู้ชม เป็นไงนะฮะนวัตกรรมที่เขามีมาให้นะสั่งการด้วยเสียงได้อัจฉริยะมากๆนะครับอ่ะผมอยากจะเปิดเพลงซะหน่อย นะครับ
ฉันอยู่นี่
อยากฟังเพลงเปิดเพลงให้ฟังหน่อย เป็นไงคุณผู้ชม นะฮะนวัตกรรมที่เขามีมาให้นะครับค่อนข้างจัดเต็มอ่ะแล้วเราเทสเครื่องเสียงเลยแล้วกันนะครับเครื่องเสียงเป็นประมาณไหน
ฉันเห็นถึงความว่าง
ประมาณนี้คุณผู้ชมครับเครื่องเสียงนะฮะกระหึ่ม นะครับจะน่าจะเต็มนะครับสำหรับตัว เอ็ม จี คันนี้นะครับซึ่งคันนี้เป็นตัวรองท็อปคุณผู้ชมครับจะไม่มีส่วนของ Wireless Charger มาให้นะครับจะเป็นในส่วนของที่วางมือถือเฉยๆนะครับเพราะเกิดเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นตัว X นะครับจะมีเป็น Wireless Charger มาให้แต่นี้ยังไม่มี Wireless Charger นะนะครับหน้ากากแอร์ต่างๆไม่มีฟันหลอคุณผู้ชมนะครับไฟฉุกเฉินกดได้ปกติทุกอย่างนะครับคอนโซลเกียร์สวยงามมากผมชอบส่วนตัวนะครับซึ่งนะครับเกียร์ P เนี่ยจะเป็นการกดปุ่มตัว P ลงไปคุณผู้ชมนะครับคือเกียร์ P นะเมื่อเราดันเมื่อเราดันต่างๆนะครับดันขึ้นหนึ่งทีนะครับจะเป็นการใช้ในส่วนของ เกียร์ถอยหลังนะครับพร้อมมีกล้องส่องถอยมาให้นะฮะเมื่อเรากดลงหนึ่งทีผู้ชมครับจะเป็นการใช้เกียร์ว่างนะครับกดลงอีกหนึ่งทีเป็นเกียร์ D นะครับแล้วกดไปหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นการใช้งานเกียร์ P ใช้งานง่ายๆผู้ชมครับสำหรับตัวเกียร์ของตัว mg vs นะส่วนต่อไปผู้ชมครับขยับมานะครับจะมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ใช้งานง่ายผู้ชมครับ mg นะนะครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมองออปชันค่อนข้างมีมาให้จัดหนักจัดเต็มมากๆเนาะโหมดขับขี่ผู้ชมครับมีมาให้ทางด้านขวามือของผมนะครับเมื่อกดหนึ่งทีครับจะกลายเป็นโหมดสปอร์ตกดอีกหนึ่งทีครับจะกลายเป็นโหมด comfort นะครับขยับไปทางด้านบนนะครับมีในส่วนของ Idling Stop มาให้นะครับทางด้านขวามือนะครับจะเป็นการใช้ระบบของเปิดปิด traction control ครับเปิดปิดโหมดการขึ้นลงเนินนะครับซึ่ง mg มีมาให้แบบครบๆแล้วเนาะสำหรับคันรถคันนี้เนาะอ่าต้อง interior เขาเยอะจริงๆผู้ชมครับอ่าขยับมาผู้ชม ที่พักแขนนะครับวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นการบุหนังนะครับนุ่มๆนะฮะ สไลด์ได้ไหมเอ่ยสไลด์ไม่ได้นะครับนะฮะ สวยๆเลยผิวสัมผัสเนี่ยดีนะผู้ชมนะฮะอ่าส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับมาดูคอนโซลกลางกันหน่อยนะครับขออภัยเรื่องแสงด้วยนะนะครับคอนโซลกลางนะครับวัสดุของเขาเนี่ยครับเป็น soft touch หมดแล้วนะนุ่มๆนะครับให้ feeling แบบพรีเมียมมากๆนะครับกระจกที่มีมาให้ผู้ชมครับเป็นตัดแสงแบบ manual อยู่ไม่ auto นะครับกล้องบันทึกหน้ามีมาให้นะครับนะเบาะผู้ชมนะฮะเบาะของเขาเป็นเบาะสีออก two-tone นิดหนึ่งผู้ชมครับ จะเป็นสีดำนะฮะตัดกับสีออกเทาๆนิดหนึ่งนะครับวัสดุเป็นหนังแต่ยังไม่เป็นปรับไฟฟ้ามาให้นะอันนี้ผมแจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับแต่ถือว่ารับได้นะครับผมกับ interior ด้านในที่แลกมานะผมมองว่า interior ของเขามันหรูหราจริงๆนะครับนะสำหรับตัว mg vs คันนี้เนาะและในส่วนของ Entertainment ต่างๆผู้ชมครับสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto นะฮะแต่เป็นการเสียบสาย ยู เอส บี นะครับยังไม่เป็นไร้สายเนาะนะครับมาต่อคุณผู้ชมครับตรงหน้าปัดเรือนไมล์ตรงกลางตรงนี้นะทำได้หลายอย่างมากนะครับเช่นนะครับผมการเปิดเพลงนะครับผมเปิดปิดเพลงทำได้ผ่านพวงมาลัยนะครับขยับมารับสายแล้วก็โทรออกครับทำผ่านได้จากพวงมาลัยเช่นเดียวกันหรือจะเป็นการกดเมนูต่างๆครับทำได้ผ่านพวงมาลัยเนาะถือว่าออปชั่นมีมาให้ครับครบครันมากๆสำหรับตัว mg vs คันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยครับผมมาดูตรงแผงประตูด้านข้างกันคุณผู้ชมนะครับ แผงประตูด้านข้างของผมนะนะครับจะเป็นในส่วนของปุ่มต่างๆใช้งานได้ปกติทุกอย่างคุณผู้ชมครับกระจกคุณผู้ชมครับเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับแต่เป็นออโต้ลงอย่างเดียวไม่ออโต้ขึ้นนะแล้วก็ ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นการเปิดปิดฝาท้ายเปิดปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็เปิดปิดฝาถังน้ำมันนะครับซึ่งมีมาให้แบบครบครันนะครับพับกระจกต่างๆทำให้ผ่านตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปนั่งแถวสองกันดูหน่อยคุณผู้ชมครับว่า feeling แถวสองเป็นประมาณไหนนะกับตัว mg vs คันนี้นะครับซึ่งส่วนตัวของผมนะครับมีส่วนสูงอยู่ที่คุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะเราลองขึ้นมานั่งกันนะครับว่า feeling การนั่งเป็นประมาณไหนนะครับโอเคคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้เข้ามานั่งแล้วนะครับห้องแถวสองนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคุณผู้ชมครับดู legroom ของผมนะครับ ประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับเหลือมาหนึ่งกำปั้นก็ถือว่า กว้างในระดับหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ headroom ของผมนะครับเหลือประมาณกำปั้นครึ่งเช่นเดียวกัน ถือว่ากว้างขวางนะครับวัสดุแถวสองผู้ชมครับ เป็นหนังสุดแสนจะพรีเมียมเช่นเดียวกันนะครับเป็นหนังสีที่สวยเลยนะครับเป็นสี two-tone แบบนี้หมอนมีมาให้สามใบนะครับ โดยสารได้ห้าท่านนะครับสวยงามมาก feeling การสัมผัสนี่คือดีเลยคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยสิถ้าเกิดเราจะพับเบาะล่ะคุณผู้ชมจะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่าคุณผู้ชมเมื่อเราพับเบาะนะจะเป็นพับแบบหกสิบต่อสี่สิบคุณผู้ชม จะให้ความเรียบเนียนในระดับหนึ่งนะฮะกรณีเราเดินทางไกลนะครับหรือมีแผนว่าต้องขนของเยอะ เอ็ม จี ทำได้ไหมมาดูกัน นะครับ คุณผู้ชมดูความกว้างขวางของเขานะครับนี่ผมพับเบาะไว้แยกฝั่งหนึ่งนะครับเห็นไหมจะเรียบเนียนแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหารถแนว crossover นะครับซึ่ง เอ็ม จี คันนี้นะทำให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรานะครับไปฟังเรื่องราคากันโปรโมชั่นนะครับที่ RegentHome Car จัดสรรมาให้คุณผู้ชมไปดูได้พร้อมๆกันเลยครับเป็นไงครับผู้ชมครับกับทุกซอกทุกมุมนะฮะกับ mg vs คันนี้ครับที่ผมพามาให้รับชมนะครับต้องบอกเลยนะราคาค่าตัวผู้ชมครับน่ารักมากสินสอดของเขานะอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมครับเรทผ่อนนะฮะถ้าเกิดเรากรณีฟรีดาวน์คุณผู้ชมครับจะผ่อนอยู่ประมาณสัก เก้าพัน นะครับผมหรือประมาณ หมื่น หลักร้อยเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณลูกค้านะครับหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับมีเครดิตที่ดีหรือมียอดผ่อนมียอดดาวน์ให้ผมสักเล็กน้อยนะ แปดพัน ผมทำให้ได้นะครับผมนะเงื่อนไขต่างๆครับขึ้นอยู่เครดิตของลูกค้านะเราสามารถดันเคสให้ทุกท่านแน่นอนนะครับนะแล้วตอนนี้ครับผู้ชมครับเรามีโปรโมชั่นให้นะครับ หกจุดหก คุณผู้ชมนะครับจะมีการดูแล service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับตั้งแต่คุณผู้ชมออกรถกับเราไปนะหนึ่งปีนะครับจัดเต็มไปเลยนะหากชอบหรือสนใจโปรโมชั่นครับทักข้อความมาได้เลยนะที่ แอท ไซน์ วาย ที Legend นะครับหรือไม่ก็ติดต่อที่เบอร์โทรใต้ล่างนี้เช่นเดียวกันเนาะนะครับวันนี้นะครับผมเจจาก Regent Home Car ครับขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ